วันนี้เราอยู่ที่ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์เป็นไงบ้าง
ฟินเวอร์ค่ะ อากาศดีมากค่ะ รอคำสั่ง
TavornInvestor
A I production includes short films, music videos, and twenty-four seven entertainment.
You can prompt it now. Don't forget to follow TavornInvestor.
พี่ๆ พวกหนูมาสมัครงาน
แค่ทำไรได้บ้าง
ร้อง เต้น
เล่นดนตรี
แค่ prompt เดียวเปลี่ยนชีวิตได้
ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์
อยู่ทางไหนนะ จับมือพี่ไว้
สั่งเล่นไปเรื่อยเลยนะพี่
พี่อยากไปดูหิมะที่จีน
จัดให้
พี่สั่งเล่นไปเรื่อยจริง
พี่
ที่เที่ยวที่ดังที่สุดในโลกคือที่ไหนคะ
ไปดูเองเลย พี่สั่งเล่นไปทั่วโลกจริง
Why are you here to see me? Is something wrong?
I heard you can really make money from the air, right?
Yes.
With A I prompt.
TAVORNInvestor AI Production โดย Prompt Engineer
ครบทั้งหนังสั้นเพลง MV ความบันเทิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่าลืมติดตาม TavornInvestor นะคะ
พี่ๆ พวกหนูมาสมัครงาน
ทำไรได้บ้าง ร้องเต้นเล่นดนตรี
แค่ prompt เดียวเปลี่ยนชีวิตได้
โอเค พี่รับ
พี่พวกหนูมาสมัครงาน
ทำไรได้บ้าง ร้องเต้นเล่นดนตรี
แค่ prompt เดียวเปลี่ยนชีวิตได้
โอเค พี่รับ